แปลไทยโดยเพจอลิสมังงะสบายสบาย อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันเยอะๆนะคะ
เออโอ๊ย ปวดหัวมาก นี่ฉันถูกคนจับใส่กระสอบเหรอ เอ๊ะ มีคนอยู่นี่นะ เอ๊ะ น นาย อย่าเข้ามานะ เอ๊ะ เจ้า กลับมาแล้วเหรอ เออ นายเป็นใคร แล้วที่นี่มันคือที่ไหนกัน ป่วยจิตเวชขั้นไหนถึงได้ใส่ชุดแบบนี้นะ ประเมิน รู้สึกถึงแรงกดดัน นายเป็นคนลักพาตัวฉันมาที่นี่เหรอ นายทำเพื่อเงินหรือเปล่า ฉันให้นายได้นะ ฉันมีเงินมีบ้าน และสร้อยคอเพชรสีชมพูที่ประมูลในงานกัวเหิงเมื่อเดือนที่แล้ว ก็อยู่ที่ฉันด้วยแหละ จริงสิ ฉันมีของเก่าอยู่ที่บ้านด้วย นายอย่าทำร้ายฉันเลยนะ ฉันสามารถให้นายได้ทุกอย่างเลย ฉันมีเพื่อนเยอะแยะ หากพวกเขารู้ว่าฉันหายไป เขาจะต้องตามหาฉันแน่นอน พวกเขาต้องเป็นห่วงฉันมากๆแน่ คุณหนูฟู่ คุณเป็นลูกสาวตระกูลเศรษฐีดังนั้นบทบาทของเจ้าหญิงจึงต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอน ไม่ดีมั้งคะ แบบนี้ก็เท่ากับว่าแย่งบทบาทจากพี่จิ๋วยินมานะสิคะ ผู้กำกับเป็นเพื่อนสนิทของเธอนะคะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ ผู้กำกับฟางมาหาฉันเป็นการส่วนตัวเพื่อมอบบทบาทนี้ให้กับคุณ พี่หลัว พี่ดูแลพี่จิ๋วยินมาตั้งหลายปีแล้ว พี่ไม่มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นบ้างเลยเหรอ เฮ้อ ดูแลเธอมันคืองาน จะไปมีความรู้สึกอย่างอื่นอย่างอะไรกันเล่า ช่างเหอะ นายต้องการอะไรก็ว่ามา คืนยังไม่รีบไป คงไม่ทันแล้ว อย่าเข้ามานะ ห้ามแตะต้องฉัน เช่นนี้ ไม่ถือว่าสัมผัสเจ้าแล้วใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ออกไปนะ ถ้าฉันกลับไปได้ ฉันจะแจ้งความทันที และฉันจะทำให้นายล้มละลาย ฉันจะฟ้องนายให้ตาย นายมันคนเลว อยู่ให้ห่างจากฉันสิโว้ย อ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตกลงที่นี่มันที่ไหนกันแน่ ตอนนี้ฉันยังอยู่ในโลกนี้หรือเปล่า นี่ นี่มัน ไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะ หากต้องการแสดงเวทมนต์ก็ต้องท่องคาถาและโบกไม้กายสิทธิ์ด้วยสิ ตกลงที่นี่มันที่ไหน สถานที่แห่งนี้คือโลกแห่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อสวรรค์และโลกถูกแยกออกจากกันครั้งแรกข้ากำเนิดที่นี่ ข้าคือหงจุน หงจุน นักบุญที่อยู่ในเทพนิยายในตำนานอย่างนั้นเหรอ อวตารแห่งสวรรค์ เขาควรจะเป็นชายแก่หนวดขาวถือหนังสือลับในมือ ทุบหัวฉันสามครั้ง และสั่งสอนฉันไม่ใช่เหรอ ฉันต้องมีมารยาทกับเขาหน่อยแล้ว อ๋อ ที่แท้ก็ท่านนักบุญ สัตว์ร้ายเหล่านั้นเมื่อครู่นี้ ขอบคุณท่านนักบุญที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณที่ข้าช่วยเจ้า ข้ามีเหตุผลอยู่แล้ว เมื่อครู่เจ้าถามข้าว่าต้องการอะไร ใช่หรือไม่ ข้าต้องการให้เจ้าอยู่ที่นี่ เพียงแค่เจ้าอยู่กับข้า ข้าจะปกป้องเจ้าให้ปลอดภัย อือ <laughs> อยู่กับนายอย่างนั้นเหรอ นี่มันพล็อตเรื่อง จากเรื่องท่านเซียนจอมเผด็จการตกหลุมรักข้าเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย ซ้ำซากกันไปแล้ว ลำดับถัดไปควรมีพระรองเข้ามาแย่งชิงฉันใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวนะ แต่ถ้าเขาจริงจังขึ้นมาล่ะ สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่โลก และเต็มไปด้วยอันตราย เนื่องจากฉันไม่รู้ว่าฉันมาที่นี่ทำไม และไม่รู้ว่ากลับไปได้ยังไงเหมือนกัน การอยู่กับนักบุญถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ว้าว เจ้ากระต่ายน้อยน่ารักมาก ถ้านักบุญเชื้อเชิญข้าก็ไม่กล้าปฏิเสธ ข้ารู้อยู่แล้ว ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะหนีความน่ารักของข้าไปได้ ถ้าจะให้ข้าอยู่ต่อ ก็มีบางเรื่องที่ต้องให้นักบุญรับปากซะก่อน อาทิเช่น ข้าไม่ทานมังสวิรัติต้องทานเนื้อ ข้าจะไม่ปฏิบัติตามกฎและข้อบังคับใดๆ และข้าจะไม่นับถือท่านในฐานะอาจารย์ ได้สิ แต่จะกินมันไม่ได้นะ เพราะเป็นสัตว์ป่าจะเป็นมลทิน มีอีกเรื่องที่ลืมบอกเจ้า อยู่ที่นี่แล้ว เจ้าต้องยั่วยวนข้า เอ๊ะ อะไรนะ ยั่วอะไร ยั่วทำไม แล้วยั่วยังไง ใช่ยั่วแบบที่ฉันคิดไหม คนหน้าตาซื่อใจคด กล้าโลภร่างกายผู้หญิง ลามก อะไรนะ ท่านกำลังพูดถึงอันตรายอะไรน่ะ เมื่อครู่นี้ข้ามีอาการประสาทหลอนทางการได้ยินหรือเปล่า ข้าบอกว่ายั่วยวนข้า เจ้าคือศูนย์รวมของพลังแห่งราคะตัณหา พยายามยั่วยวนข้าให้ดีที่สุด อะไรกันเนี่ย ใครชอบราคะกันเล่า แม้แต่ละครฉากจูบฉันยังไม่เคยแสดงออกมาก่อนเลย ไม่จริง ฉันต้องเผลอหลับไปในห้องน้ำและเกิดความฝันขึ้นมาแน่ๆหากเจ้าไม่เชื่อก็กลับไปดูอีกที ทุกชีวิตในสถานที่แห่งนี้ถูกตัดขาด ก็เนื่องด้วยพลังแห่งตัณหารักที่เจ้ามี สัตว์โลกทั้งหลายก็โลภเช่นกัน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสียการควบคุม สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะบ้าคลั่งและตายไป เอ๊ะเอ๊ะ ลูกสาวคุณร้องไห้อยู่ คุณไม่สนใจเลยนะ ก็ใครให้คนที่ผมรักเป็นคุณกันล่ะ ในใจของผมสนใจได้แค่คุณคนเดียวเท่านั้น คนบ้า รู้จักพูดเพื่อเอาใจฉันเก่งนักนะ อายิน แม่ขอโทษ แม่ไม่ควรทิ้งลูกไป แต่แม่เหนื่อยเหลือเกิน แม่รักพ่อของลูกมากเกินจะบรรยาย แต่ทำไมเขาไม่ยอมรักแม่บ้าง ความรัก หรือไม่รักอะไรมันไม่มีหรอก ทุกอย่างล้วนขับเคลื่อนด้วยราคะตัณหาทั้งนั้น แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าตัณหารักคืออะไร แต่ข้าก็จะอยู่กับท่านก่อนก็ได้ ยั่วยวน ข้าตอบตกลงเรื่องที่ท่านต้องการให้ข้าทำ ดี แค่โยนมันลงพื้นก็กลายเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วจริงๆ นี่มันเคล็ดลับระดับเทพเซียนหรือเปล่า แม้ว่าฉันจะมาที่นี่โดยบังเอิญ แต่ฉันยังคงมีที่อยู่อาศัยตามปกติ เป็นเรื่องที่ดี ที่ไม่ต้องใช้ชีวิตในยุคดึกดำบรรพ์ด้วยการกินเส้นผมและดื่มเลือดเหมือนชีวิตเดิม แต่การอาศัยอยู่กับชายแปลกหน้า ต้องยอมรับความคุ้มครองจากเขาและอุทิศตัวแบบนี้ ช่างเถอะ โลกยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นอันตรายมากและอาจถึงแก่ความตายได้ทุกเมื่อ ฉันไม่มีทางเลือกเลย ฉันสามารถอยู่รอดได้โดยการติดตามเขา ฉันก็แค่คิดว่ามันคือวิธีการเอาตัวเข้าแลกก็แล้วกัน อีกฝ่ายเป็นถึงนักบุญยุคก่อนประวัติศาสตร์ คือร่างจุติของวิถีแห่งสวรรค์ และฉันจะไม่ขาดทุนใดๆเลย ท่านอาจารย์ ท่านเคยเห็นปีศาจตัณหาหรือไม่ มันเป็นยังไงล่ะ <laughs> ท่านอาจารย์ ปีศาจแห่งตัณหาชำนาญเรื่องการค้นหาความลับในใจผู้คน และสามารถแปลงกายเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันได้มากมาย หรืออาจจะไม่ใช่ปีศาจตัณหา ท่านอย่าถูกนางหลอกเข้าล่ะ เอ๊ะ จิ๋วยินเหรอ ใช่นางไหม พระราชวัง จีเซียว ศิษย์น้อง ข้ากังวลว่าอาจารย์จะถูกปีศาจแห่งตัณหาหลอก จะเข้าไปดูสักหน่อย พระราชวังจีเซียว จะทิ้งไว้โดยไม่มีใครอยู่ไม่ได้ เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ไว้สักสองสามวัน รอข้ากลับมา ขอรับศิษย์พี่ เจ้ามาทำไม และดอกไม้มาจากไหน จากสวนดอกไม้ด้านนอก ข้างห้องอาบน้ำน่ะ วันหลังอย่าออกไปอีก ไดได้ ท่านพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เอ๊ะเอ๊ะ อืม เอ๊ะ นี่เจ้าจะทำอะไร นางเป็นปีศาจแห่งตัณหาจริงๆเหรอ แปลงกายมาเป็นนางและแทบรอไม่ไหวที่จะทดสอบข้า ข้ากำลังยั่วท่านอยู่ ข้าต้องการให้เจ้าสะท้อนถึงโพธิสัตว์ลัทธิเต๋าที่ยังขาดแคลน ไม่ใช่ว่าให้เจ้าทำเช่นนั้น รีบแต่งตัวซะ ได้ ฮึ หน้าแตกดังเพลง ตัวแปรอยู่ที่ผู้หญิงคนนั้นจริงๆแหละ ข้าไม่เชื่อเด็ดขาด <laughs> ว่าอนาคตของเผ่าปีศาจจะถูกควบคุมโดยบุคคลเฉกเช่นนาง ฝ่าบาทได้รับบาดเจ็บสาหัส และได้รับบาดเจ็บเพราะหงจุนคนหน้าซื่อใจคดคนนั้นอีกแล้ว ข้าจะไปที่วังจือเซียว และลอกหนังของเขาออกเพื่อทำรองเท้าให้ท่าน ดาวพระอาทิตย์ ซูเหอ ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกเลยนะเทพธิดาของข้า ถึงแม้ว่าคราวนี้ข้าจะได้รับบาดเจ็บแต่ข้าก็ได้ผลดีมาไม่น้อย เต่าผู้ยิ่งใหญ่อายุห้าสิบ เทียนเหยียนอายุสี่สิบเก้า และหนึ่งในมนุษย์หลบหนีออกมา นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะทำลายชะตากรรมของกฎแห่งกรรม ข้าไม่เคยเชื่อเรื่องโชคชะตาและก็มักจะพบกับ มักจะพบกับแสงแห่งความหวังอันริบหรี่อยู่เสมอ นายท่าน ดวงตาแห่งการแสดงเป็นเทคนิคต้องห้ามดังนั้นฝ่าบาทโปรดอย่าใช้มันมากเกินไป บัดนี้ความลับแห่งสวรรค์อยู่ในความสับสนวุ่นวาย ฝ่าบาทสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อซ่อนสายตาที่อยากรู้อยากเห็นบนเส้นทางแห่งสวรรค์ได้ แต่ในท้ายที่สุด สิ่งนี้จะสร้างความเสียหายให้กับพลังปีศาจ ดาวพระอาทิตย์ จางซือ ข้ากับพี่ซือเหอสามารถช่วยแบ่งเบาความกังวลของฝ่าบาทได้ฝ่าบาทพึ่งพาพวกข้าได้นะเพคะ ไม่เป็นไร เพียงแค่ตระหนักถึงข้อบกพร่องและจากนี้ไปก็จับตาดูนางเอาไว้ให้ดีก็พอแล้วเราจะค้นพบจุดอ่อนของหงจุนได้อย่างแน่นอน อ่ะ ตอนนั้นที่เขาบุกรุกศาลปีศาจ เขาก็พังทลายประตูตรงเทียนของข้า เลือดของเผ่าปีศาจเปียกโชกนองแม่น้ำ หงจุนไม่มีทีท่าจะแสดงความเมตตาใดๆแม้แต่น้อย ช่างมีความสง่างามและคู่ควรกับการเป็นอวตารของวิถีแห่งสวรรค์ที่โหดเหี้ยมและไร้ความปราณีจริงๆแต่ตอนนี้ เหมือนเมื่อก่อนนั้นเสียที่ไหนล่ะ ปกป้องมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่เป็นเหมือนแมลงได้อย่างระมัดระวัง และแม้กระทั่งดูแลเลี้ยงดูนางอย่างดีเหลือล้น นักบุญหงจุน วังจีเซียวกับเผ่าปีศาจไม่เคยมีความขัดแย้งใดๆต่อกัน เหตุใดท่านนักบุญถึงได้ฆ่าเผ่าปีศาจของข้า หากเผ่าปีศาจทำให้ท่านนักบุญขุ่นเคืองใจในทางใดทางหนึ่งโปรดกล่าวอย่างชัดเจน เจ้าทำให้นางตาย ข้าต้องการให้เจ้าตายสถานเดียว ข้าจำได้แล้วว่ามนุษย์ธรรมดาคนนั้นลักษณะคล้ายใคร นั่นก็คือคนรักตัวน้อยของหงจุน ตอนนั้นหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และข้าคิดว่านักบุญจะเลือกตายไปพร้อมกับความรักของเขา แต่ไม่คิดเลยว่า อีกไม่กี่ปีต่อมา เขาก็หาคนใหม่มาเป็นตัวแทนซะแล้ว ความรักอันลึกซึ้งของนักบุญก็งั้นๆนี่ จางซี ฉางเหอ ใช้ดวงตาอีกาสามขาและเซียมซู จับตามองมนุษย์ธรรมดาคนนั้น ทั้งกลางวันและกลางคืน เพคะฝ่าบาท เซียมซูหรือกิมเซียมซู หรือจินฉาน เป็นกบหรือคังคกทองในเทพปกรณัมจีน ข้าไม่สามารถเข้าแทรกแซงวางจือเซียวได้ แต่ตราบใดที่ยังอยู่บนพื้นก็หนีไม่พ้นแน่ <laughs> จับตามองทั้งกลางวันและกลางคืน ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา สายตาเซียมซูทำได้แค่แอบมองไปที่ประตูเท่านั้น ถ้างั้นก็เฝ้ามันไว้ให้ดี หากมีใครเข้าออกให้ได้งานข้าทันที เพคะ เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันตาฝาดหรอกเหรอ บนพระจันทร์จะมีคางคกได้ยังไง เอ๊ะ ว่าแต่โลกยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้ก็แปลกประหลาดจริงๆนะ แม้แต่ดวงจันทร์ก็ยังไม่มีแสงสว่าง ปีศาจงู ข้าต้องการให้เจ้าช่วยฝึกตน ไม่ต้องการมังกรสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องการมังกรสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ดูเหมือนว่านักบุญจะไม่ได้โลภร่างกายของฉัน ไม่อยากได้ร่างกายฉันแล้ว ต้องการอะไรจากฉันกันล่ะ เขาเป็นนักบุญผู้ควบคุมสวรรค์ และโลกในตำนานยุคโบราณ ไม่มีสิ่งใดในสวรรค์หรือในโลก ที่เขาจะครอบครองไม่ได้ เอ๊ะ หรือว่าในตัวฉันมีสิ่งของอะไรอยู่ มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่จะได้รับ การปฏิบัติอย่างอ่อนโยนจากนักบุญ ยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างนั้นเหรอ งานประมูลเริ่มณบัดนี้ เชิญเสนอราคา <laughs> ทำไมฉันถึงได้มีอารมณ์ดุดันขนาดนี้ คล้ายกับว่ามีเสียงหนึ่งคอยบอกฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องประมูลมัน อะ เอ๊ะ ฉันคิดออกแล้วดอกไม้นั่น มันก็คือ เอ๊ะ เจ้าดอกไม้ เธอพาฉันมาที่นี่เหรอ ณ จุดนี้ สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือเดินทีละก้าวและมองไปทีละขั้นเท่านั้น แม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นนักบุญ แต่ก็ใช่ว่าฉันจะเชื่อคำพูดทั้งหมดของเขาได้ ที่นี่มันคือโลกแห่งความแปลกใหม่ล้วนๆ สิ่งเดียวที่พึ่งได้ก็คือ พึ่งตัวเอง ใครอีกล่ะเนี่ย สีหน้าของเขาให้ความรู้สึกเหมือนว่าฉันเป็นหนี้เขาและยังไม่ได้จ่ายคืน มันต้องเป็นเพราะฉันเปิดไม่ถูกหลักแน่ๆ เปิดมาอีกรอบ อืม นี่มันไม่ใช่ความฝันแล้ว นายคนนี้เป็นใครล่ะ เข้าใกล้เพื่อตรวจสอบ ฮึ ของปลอม นี่ ฉันก็ไม่ได้อยากจะมาสถานที่ปีศาจแบบนี้หรอกนะ นายมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันไม่ทราบ แม่มด อย่าคิดว่าแปลงกายเป็นแบบนี้แล้ว ข้าก็จะไม่ทำอะไรเจ้านะ เจ้ามาทำไมล่ะ เอ๊ะ คำนับท่านอาจารย์ ศิษย์มีความกังวลถึงด้านความปลอดภัยในแดนล่างนี้ จึงรีบมาโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่ แล้วใครที่ได้รับความไว้วางใจ ให้ดูแลพระราชวังจีเซียว เถอะท่านอาจารย์ ข้าให้ศิษย์น้องธงเทียนอยู่ที่วัง เพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจก่อปัญหา หากเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น ศิษย์น้องชายจะติดต่อมาผ่านกระจกน้ำ ผู้นำนิกายธงเทียนคือศิษย์น้องของเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าก็คือ เหวียนสีเทียนจุน เทพองค์แรกแห่งเทพทั้งปวงล่ะ เทียนจุนอะไรกัน พูดจาเหลวไหลเนอะ เจ้าอย่ามาใช้ใบหน้านี้แกล้งโง่ให้มากนัก สักวันข้าจะฉีกหน้ากากจอมปลอมของเจ้าออกซะนางแม่มด ผู้นำนิกายจารย์ ท่านอาจารย์ผู้แสนดีของเจียงจีหยา ผู้ประทานแส้อันศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งในซันซิง ผู้ชนะในสงครามเทพเจ้า เหวียนสีเทียนจุน นายคนนี้อะนะ ใครอยากทะเลาะกับไก่ปฐมเหรอ ใบหน้าที่เหม็นขนาดนี้ ฉันไม่บอกนายหรอกนะ ว่าในอนาคตนายจะถูกธงเทียนแทงข้างหลัง <laughs> อีกแล้ว ไอ้พวกมีเวทมนต์เอาเปรียบกันชัดๆ เทพธิดาเป็นแขกกิตติมศักดิ์อย่าเสียมารยาท ไม่ต้องกลัว ในเมื่อเจ้าตกลงจะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อข้า ข้าก็จะทำตามความต้องการของเจ้าทุกอย่าง เออที่จริงข้าก็ไม่ได้มีความต้องการอะไรมากหรอกนะ ระวัง สัตว์ประหลาดจากทิศใด บางอาจกล้าแอบเข้ามาในถิ่นไร้เทียมทานของท่านอาจารย์ อีกทั้งยังส่งเสียงแปลกประหลาดเช่นนี้ เสียงท้องข้าร้องน่ะ ใบหน้าดารานักแสดงหญิง นับแต่นี้ต่อไปไม่มีอีกแล้ว <laughs> เป็นเพราะข้าคิดไม่รอบคอบและลืมไปว่ามนุษย์ยังต้องกินอาหาร ข้าจะไปเตรียมให้เจ้าตอนนี้เลย โปรดรอสักครู่หนึ่ง อืม ไปทำอาหารมา ข้าเหรอ ก็ใช่น่ะสิ จะให้ข้าไปทำเองหรือยังไง เออศิษย์ไม่กล้าขอรับ ถ้าเขาลงมือทำเอง ฉันจะกล้ากินไหมล่ะ เอ๊ะ เจ้าอยากทานอะไรก็ว่ามา มันไม่ใช่เตาถ่านหรือตะแกรงปิ้งย่าง แต่มีหม้อเหล็กด้วยเหรอเนี่ย ทำไมถึงได้มีตู้เย็นที่ทำมาจากน้ำแข็งจริงๆ และน้ำแข็งไม่ละลายล่ะ เอะอะ น่ารำคาญนะ สถานที่แห่งนี้ถูกตกแต่งโดยพี่จิ๋วยินทั้งนั้นแหละ ทำไมข้าต้องคุยเรื่องพวกนี้กับเจ้าด้วย เจ้ามันก็แค่ของปลอม ตัวตลกไร้สาระน่าขำสิ้นดี ไอ้บ้านี่ยิ่งพูดยิ่งปากสุนัข <laughs> แม้ว่านายจะเป็นลูกศิษย์ของหงจุน เป็นศิษย์พี่ธงเทียนของเจียงจีหยา และเป็นผู้ชนะในรายชื่อเทพแห่งสงครามก็เหอะ วันนี้ฉันจะระบายกลิ่นปากของนายให้หมด สั่งอะไรก็ได้จริงๆนะเหรอ ได้ งั้นข้าอยากกิน เนื้อแกะนึ่ง อุ้งตีนหมี หางกวางนึ่ง เป็ดดอกไม้ย่าง ไก่ย่าง ห่านย่าง หมูตุ๋น เป็ดอบไก่ราดซอสเบคอน ผ้าขี้ริ้วดอกสน เนื้อแห้ง ไส้กรอก ผักจานกรอบๆต่างๆ ไก่รมควันผ้าขี้ริ้วขาว หมูแปดริ้วนึ่ง เป็ดยัดไส้ข้าวเหนียว ไก่ฟ้ากระป๋อง เป็ดตุ๋นเส้น เป็ดฝอยรวม ปลาไหลข้าวตุ๋น ปลาดุกถั่วดำ ปลาคาร์ฟ อบหม้อ ปลาดุกย่างนึ่ง เต่าผัด ปลาคาร์ฟ กุ้งทอด เนื้อสันในทอดนุ่มๆ เออ ข้าจำได้ พี่จิ๋วยิน ก็เคยพูดแบบนี้เหมือนกัน สมองดับไปแล้วมั้ง เอาล่ะ ข้าแค่ล้อเล่นนะ มีอะไรง่ายๆก็ทำมาเถอะ ข้าไม่เลือกหรอกนะ พี่จิ๋วยิน หืม ข้าอยู่นี่ เจ้า เจ้า เจ้าทำอาหารไม่เป็นใช่ไหม ทำไม่เป็นก็บอกมาตรงๆได้นะ อย่าอ่อนแอแบบนี้สิ ไม่ต้องมายุ่งนางแม่มด เมื่อคืนเคยทดสอบแล้ว เจ้ากำลังทำอะไร หงจุนไม่ต้องการ ยั่วยวนที่ไร้เดียงสา ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้โลภร่างกายของฉัน และปฏิกิริยาของเหยียนสี ก็บอกฉันว่าฉันดูเหมือนเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับพวกเขา เพราะฉะนั้น แม้แต่เทพเจ้ายุคโบราณก็ยังยอมอดทนต่อความเอาแต่ใจของฉัน แม้กระทั่งยอมทนกับคำพูดแย่ๆของฉันด้วย ซึ่งนี่ก็คือข้อดีข้อหนึ่งของฉัน และฉันจะใช้ข้อดีนี้เพื่อเอาตัวรอดให้ได้อย่างไร หรือจะกลับบ้านได้ยังไง ต้องคิดวางแผนให้ดีๆหน่อยแล้ว กำลังฝึกสีหน้าอารมณ์การแสดงออก แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าแม้จะข้ามมิติเข้ามาในโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็ตาม แต่มนุษย์ธรรมดาก็หนีการกินการดื่มไม่พ้นอยู่ดี อืม เลือกยากจัง ปกติฉันทำได้แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเองนะ